สวัสดีครับ มาถึงข่าว MotoGP กันอีกแล้วนะครับ ผู้จัดการทีม Ducati อย่างดาวิเด ทาดอสซี่นะฮะก็บอกว่าไม่เร่งรีบนะครับที่จะเจรจาเกี่ยวกับสัญญากับ Pecco
ในการให้สัมภาษณ์สื่อหลังการทดสอบ pre-season เกี่ยวกับสัญญาของแชมป์โลกอย่างฟรานเชสโก บัญญายาเนี่ยผู้จัดการทีมนะฮะอย่างดาวิเด ทาดอสซี่เนี่ย ก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเจรจาสัญญากับบัญญายาทาดอสซี่เองเขาบอกว่า เรากำลังหารือเกี่ยวกับรายละเอียดล่าสุดกับผู้จัดการของบัญญายาแต่เราไม่รีบร้อน Pecco เนี่ยมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันชิงแชมป์ปี 2024 แล้ว และดูว่าการแข่งขันครั้งแรกในโลเซลจะเป็นอย่างไร แต่เรากำลังพยายามทำให้เรื่องทั่วไปต่างๆ เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดไม่มีกำหนดเวลา ทาดอสซี่เองเขาบอกต่อว่า Pecco เนี่ยก็อยากอยู่ที่ Ducati และเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราด้วย และก็คิดว่าเป็นเรื่องของเวลา เราจะพยายามทำให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ โดยไม่เร่งรีบ ก็เป็นคำพูดของผู้จัดการทีม Ducati อย่างดาวิเด ทาดอสซี่นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็รู้ว่า Pecco ก็อยากอยู่กับ Ducati ต่อ แล้วทาง Ducati เนี่ยก็อยากให้ Pecco อยู่ต่อด้วย ซึ่งไอ้เรื่องเจรจาสัญญาอะไรกันเนี่ยตอนนี้ยังไม่เร่งรีบ ใครเขาอยากให้ Pecco ออกไปจากทีมใช่ไหมเป็นตัวชูโรงขนาดนี้ แต่ผมว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็น Pecco หรือทาง Ducati เนี่ยผมว่าตอนนี้กำลังดูเชิงกันอยู่นิดนึงดูซิว่าใครจะพูดเปิดก่อน จะว่าไปแล้วในฤดูกาล 2024 นี้นะครับก็มีนักแข่งเพียง 4 คนเท่านั้นที่ได้รับสัญญานอกเหนือจากปี ซึ่งก็ได้แก่แบรดบินเดอร์ เปโด อคอสตา โยฮันซาโก และลูก้า มารินีกับ Honda แต่ถ้าเกิดเรามองไปที่ Ducati นะครับเราจะเห็นว่า Ducati เนี่ยมีนักบิดจำนวนมากที่จะพร้อมเข้ามานั่งในทีมโรงงานในปี 2025 ซึ่งก็รวมไปถึงอิเนีย บัสเตียนินี ฮอเก้ มาติน มาโค เบนเซกชี และเขาคนนี้นะฮะติดโผมาด้วย น้องใหม่จากทีมเกรซินี่ มาร์ค มาเกต และย้อนไปในปี 2023 นะครับ ปีที่แล้วฮอเก้ มาตินเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์ในปี 2023 ได้ ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนเข้าไปสู่ทีมโรงงานได้อย่างอัตโนมัติเลย แต่ทว่าเขาก็เสียแชมป์โลกให้กับ Pecco ฟรานเชสโก บัญญายา ส่วนนักบิดอีกหนึ่งคนของ Ducati นะครับอย่างอีเนีย บาสเตียนินีเนี่ยตัวเขาเองก็เซ็นสัญญากับทีมเหนือมาตินในปี 2023 และก็ยังคงอยู่ในปี 2024 และก็ดูเหมือนว่าฟอร์มของอีเนีย บาสเตียนินีเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากการทดสอบ pre-season ที่จบไป ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับบาสเตียนินีเนี่ยในปี 2023 ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะฮะแล้วก็ไม่ได้ลงแข่งมาหลายสนามด้วย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลังจากที่บัสเตียนินี่หายจากอาการบาดเจ็บมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มาลงสนามครั้งแรกน่าจะเป็นที่มาเลเซียนะ คือชนะเลย ได้เป็นที่หนึ่งของสนามนั้นเลย อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนสามารถดูการแข่งขันในนัดเปิดฤดูกาลได้นะฮะในวันที่ 10 มีนาคมที่กาตาร์เราจะได้รู้กันว่าใครจะชนะในสนามแรกและใครจะล้มในสนามแรก